หินตั้งในวัฒนธรรมหินตั้งที่บ้านดอนน้อย ตำบลดอนใหญ่ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา จากการลงพื้นที่ของ Coachชุมชนโดยดิฉันเองอาจารย์เพชรดา ศรชัยไพศาล หินตั้งที่บ้านดอนน้อยนี้เป็นแหล่งที่เจ็ดค่ะของตำบลดอนใหญ่ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีค่ะ เรายังอยู่ในเรื่องของวัฒนธรรมหินตั้งอยู่นะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญของหินตั้งนะคะ ซึ่งหลักฐานตรงนี้นะคะ แน่นอนที่สุดนะคะ การเวลาผ่านไปนะคะ การทำไร่ไถนานะคะ ซึ่งหินตั้งตรงนี้จากที่เคยน่าจะตั้งอยู่นะคะ แล้วก็ได้ล้มลงไป แต่สถานที่ตรงนี้ยังเป็นสถานที่สำคัญอยู่นะคะ เพราะว่าหน้าบริเวณตรงนี้ก็จะมีศาลปู่ตาอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีต้นมะขามต้นมะเดื่อ ซึ่งต้นไม้เหล่าเหล่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้แห่งความเป็นมงคลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ เราอยู่ที่บ้านดอนน้อยค่ะ ตำบลดอนใหญ่ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็เราพบแหล่งหินตั้งที่อยู่ที่ ตำบลดอนใหญ่เนี่ยมากกว่า ห้า แห่งแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วน่าจะมีมากกว่านั้นนะคะ ซึ่งทำให้เรารู้ได้ว่าหลักฐานที่สำคัญของของบรรพชนของเรานั้นนะคะ ได้กระจายอยู่ได้บอกเราว่าสถานที่ตรงไหนสำคัญอะไรอย่างไร แบ่งโซนที่อยู่อาศัยอย่างไร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเรายังคงเห็นร่องรอยนี้อยู่ค่ะ
มรดกอันเลอค่านี้ที่บรรพชนมอบไว้ให้กับชุมชน คือต้นทุนทางการท่องเที่ยวที่มากคุณค่า สามารถสร้างมูลค่าได้ด้วยความรัก สร้างความเข้าใจ พร้อมทั้งร่วมใจอนุรักษ์ สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆกับชุมชนได้ ทั้งการสร้างงานสร้างอาชีพให้อยู่ดีกินดีได้ด้วยชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนค่ะ ขอบคุณค่ะทุกการรับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณและสวัสดี